และนี่คือเครื่องสำอางที่บ้านเคยใช้เมื่อในอดีต เป็นสิบปีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องสำอาง เค เอ ครับ พี่โอก็บรรยายไม่ถูกเพราะว่าพี่โอ ต้องอาศัยความรู้จากน้องสาวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถกดลิงก์แล้วสั่งซื้อได้เลย มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอดูทีละอย่างเลย นะครับ นี่กันแดดแน่นอนครับ ห้าสิบ เอส พี เอส ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ตอนนี้หน้าหนาวแดดบ้านเราแรงนะครับ อ่า นี่สงสัย อันนี้ สำหรับทาปาก กันน้ำกันเหงื่อ โอ้โห ผลิตภัณฑ์กันแดดล้วนๆเลยครับ เค เอ Bright and Glow Day Cream เอส พี เอส สี่สิบ พี เอ บวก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  ไบรท์ทั้งวัน โกลว์ทั้งคืน ปรับผิวไบรท์ โกลว์ใสฉ่ำวาว พี่โอไม่ต้องบรรยายแล้วกันคุณผู้ชม กดซื้อได้เลยครับ ช่วยเหลือช่อง